สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารที่ อืม น่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะคะ ชื่อเรื่องก็บอกชัดเลย การล่มสลายของกัมพูชาเสถียรภาพของไทยท่ามกลางวิกฤต เนื้อหาข้างในนี่เอ่อค่อนข้างจะวาดภาพที่น่ากังวลเกี่ยวกับกัมพูชานะคะ โดยเฉพาะที่พาดพิงถึงการบริหารของฮุนเซน ว่ากำลังเจอวิกฤตการเงินครั้งใหญ่เลย
ครับ ดูเหมือนเป็นภาพที่แตกต่างกันมากระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เอกสารนี้เขาพยายามจะฉายภาพที่แบบต่างกันสุดขั้วเลย ด้านหนึ่งคือสิ่งที่ผู้เขียนเขาเรียกว่าอาณาจักรของฮุนเซน ที่กำลังสั่นคลอนอย่างหนัก
อืม
ส่วนอีกด้านก็คือประเทศไทยที่เอกสารนี้มองว่ายังมั่นคงอยู่
ครับผม
แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ เอกสารนี้ชี้ไปที่เกาหลีใต้เลยนะคะว่า เป็นเหมือนผู้ยิงนัดแรก จุดชนวนวิกฤตนี้ ก่อนที่ชาติตะวันตกอื่น ๆ จะเข้ามาสมทบที่หลัง
ประเด็นเกาหลีใต้นี่น่าสนใจมากครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
นั่นสิคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาในเอกสารนี้กัน ว่าเขาอธิบายวิกฤตในกัมพูชาไว้อย่างไรบ้าง อะไรคือสาเหตุที่เอ่อผู้เขียนเขาอ้างถึง
ครับ
ทำไมสถานการณ์ในไทยถึงต่างออกไป ตามมุมมองของเอกสารนี้นะคะ
ครับ ต้องย้ำเหมือนเดิมว่าเรานำเสนอตามเนื้อหาในเอกสารเนาะ
ใช่ค่ะ เราแค่สำรวจสิ่งที่เขาเขียนมา ไม่ได้ใส่ความเห็นเราเอง โอเค เรามาค่อยๆ แกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ภาพรวมก่อนนะคะ เอกสารนี้เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเลย ด้านหนึ่งคือกัมพูชา ที่ผู้เขียนบรรยายว่ากำลังเจอวิกฤตการเงินหนักมาก ถึงขั้นที่เอ่อตู้ เอ ที เอ็ม ไม่มีเงินสดให้กดแล้ว
โอ้โห ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตามที่เอกสารเขียนนะคะ ส่วนอีกด้านคือไทยเราที่ค่าเงินบาทยังค่อนข้างนิ่ง เศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะไปต่อได้เรื่อยๆ เอกสารถึงกับใช้คำว่าไทยเป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบเลยนะคะ
ครับ ผู้เขียนเขาให้ข้อมูลพื้นฐานว่าการปกครองของฮุนเซนที่ยาวนานมาเนี่ย ดูเหมือนจะถึงจุดเปลี่ยนสำคัญแล้ว
อืม
สิ่งที่เคยเรียกว่าความเฟื่องฟูทางเศรษฐกิจของกัมพูชาก่อนหน้านี้ เอกสารนี้กล่าวหาว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นโครงสร้างที่เอ่อค่อนข้างเปราะบาง พึ่งพาเงินจีนเยอะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีข้อกล่าวหาเรื่องความเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาด้วย ซึ่งผู้เขียนมองว่ามันต่างจากเศรษฐกิจไทย ที่มีรากฐานที่ดูจะแข็งแรงกว่า หรืออย่างน้อยก็ถูกนำเสนอแบบนั้นในเอกสารนี้ครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วพอหันมาดูฝั่งไทย เอกสารก็ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ เขาลงรายละเอียดนโยบายที่จับต้องได้ด้วย อย่างโครงการเพื่อนร่วมทาง
ครับ เพื่อนร่วมทาง
ใช่ค่ะ เขาอธิบายว่าเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่รัฐใช้โอนเงินช่วยเหลือให้ประชาชนโดยตรงเลย ผ่านแอปเป๋าตังที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อ ครับครับ
ไม่ต้องผ่านคนกลางเยอะ ผู้เขียนมองว่าวิธีนี้มันดีเพราะเงินถึงมือคนโดยตรงจริง ๆ แล้วคนก็เอาไปใช้จ่ายเกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจระดับล่าง แล้วก็ยังช่วยสร้างความไว้วางใจระหว่างรัฐกับประชาชนด้วยนะคะ
ครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตรงจุดดี
แล้วก็มีอีกโครงการที่พูดถึงคือธงฟ้า อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นๆ
อ๋อธงฟ้าลดราคาสินค้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ เอาสินค้าจำเป็นกว่าพันรายการเลย อย่างข้าวสาร น้ำมันพืช ปุ๋ย เสื้อผ้า มาลดราคาสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วประเทศเลย อันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชน
อืม
เอกสารเขาชี้ว่า โครงการแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ช่วยให้คนไทยยังรู้สึกว่า เออ ชีวิตยังพอไปได้ ไม่เดือดร้อนเรื่องปากท้องมากนัก
สิ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้ก็คือการที่ผู้เขียนเขาเลือกหยิบสองโครงการนี้มาเน้นย้ำเนี่ย มันเหมือนเขาต้องการจะชี้เห็นอะไรบางอย่างนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือดูเหมือนเขาต้องการจะสื่อว่าความสำเร็จของไทยในการรักษาเสถียรภาพเนี่ย มันมาจากแนวทางที่เน้นความโปร่งใส การให้ประโยชน์ถึงมือประชาชนจริง ๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการสร้างความไว้วางใจ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งผู้เขียนมองว่านี่แหละคือเสาหลักสำคัญที่ทำให้สังคมเศรษฐกิจยังเดินหน้าไปได้ การนำเสนอแบบนี้แน่นอนว่ามันคือการเอ่อเปรียบเทียบโดยนัยกับสถานการณ์ในกัมพูชาที่เอกสารเดียวกันนี้กำลังชี้ว่ามีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันการบริหารที่ผิดพลาดอะไรแบบนั้นนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้กลับไปที่ฝั่งกัมพูชากันบ้างนะคะ เอกสารนี้ชี้ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญ หรือที่เขาเรียกว่านัดแรก ที่ทำให้สถานการณ์มันพลิกผันไปเลยเนี่ย มาจากการเคลื่อนไหวของเกาหลีใต้ค่ะ
ครับ ตรงนี้แหละที่เรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้น
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อน น่าติดตามขึ้นเรื่อยๆเลย คือเรื่องของเรื่องเนี่ยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลเกาหลีใต้เขาประกาศระงับโครงการจัดการน้ำแห่งชาติในกัมพูชาทั้งหมดแบบกระทันหันเลยค่ะ
ระงับทั้งหมดเลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่บางส่วน
ทั้งหมดเลยค่ะ ตามที่เอกสารบอก ผลกระทบที่ตามมานี่เอ่อรุนแรงมากตามคำบรรยายในเอกสารนะคะ เงินทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์ที่ต้องใช้ในโครงการน้ำสะอาด ระบบชลประทานหายไปเลย
หายวับเลย
ใช่ค่ะ คนงานหลายพันคนตกงานทันที พวกท่อส่งน้ำปั๊มน้ำอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาเข้ามาแล้วก็โดนเรียกคืน ไซต์ก่อสร้างใหญ่ ๆ ในหลายจังหวัดอย่างกำปงธม พระวิหาร กระจะที่กำลังทำอยู่ก็ถูกทิ้งร้างไปเลย
โอ้โห เสียดายแย่เลย
ได้เป็นเหมือนอนุสาวรีย์ความล้มเหลวไปเลยค่ะ แล้วเกษตรกรที่รอคอยน้ำจากโครงการพวกนี้ ก็เคว้งเลยกำลังจะเข้าฤดูเพาะปลูกอยู่แล้ว ไม่มีน้ำใช้ เอกสารถึงกับบอกว่านี่อาจจะเป็นจุดจบอาชีพของเกษตรกรหลายคนเลยนะคะ
แล้วคำถามคือทำไมเกาหลีใต้อยู่ๆถึงตัดสินใจทำแบบนั้นล่ะครับ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลัง
เอกสารนี้ให้คำตอบไว้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ อ้างว่ามาจากการสืบสวนภายในของหน่วยงานเกาหลีใต้เอง ที่ไปเจอเข้ากับเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่เลย
อาชญากรรม
ใช่ค่ะ มีทั้งฉ้อโกง ค้ามนุษย์ ฟอกเงินข้ามชาติ ซึ่งมีฐานอยู่ในกัมพูชา แล้วชื่อที่โผล่ขึ้นมาเป็นตัวละครสำคัญเลย ก็คือกลุ่มบริษัท คิว หนึ่ง Group
คิว หนึ่ง Group บริษัทเกี่ยวกับการเงินการลงทุนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกกล่าวหาว่าเป็นเหมือนศูนย์กลางสนับสนุนปฏิบัติการอาชญากรรมไซเบอร์ต่างๆ ทั่วอาเซียนเลย
แต่แค่นั้นพอเหรอครับ ถึงขั้นต้องระงับโครงการระดับชาติเลย
ที่เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้เริ่มแกะรอยเส้นทางการเงิน แล้วไปเจอว่ามีเงินมหาศาล หลายร้อยล้านดอลลาร์ไหลผ่าน คิว วัน Group ไปเข้าบัญชีที่เชื่อมโยงกับคนในครอบครัวฮุนเซน
อ้าว เชื่อมโยงถึงครอบครัวฮุนเซนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะผ่านคนที่ชื่อบุญทูหุน ซึ่งระบุว่าเป็นหลานชายผู้มีอิทธิพลของฮุนเซน แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงของ คิว วัน Group ด้วย
ครับผม
การค้นพบความเชื่อมโยงโดยตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เอกสารชี้ว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายทำให้เกาหลีใต้ตัดสินใจลงมืออย่างเด็ดขาด
โห เรื่อง คิว วัน Group นี่ยิ่งฟังยิ่งดูใหญ่โตนะครับ
ใช่ค่ะ เอกสารอธิบายเพิ่มว่า คิว วัน Group ไม่ใช่แค่บริษัทลงทุนธรรมดา แต่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยงหรือช่องทางหลักในการฟอกเงินผิดกฎหมาย ให้องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหลายกลุ่มเลย
ฟอกเงิน
ค่ะ ว่ากันว่ามีบริษัทบังหน้าในเครือข่ายเป็นสิบ สิบแห่งเลยนะคะ กระจายอยู่หลายประเทศ กัมพูชา สิงคโปร์ ฮ่องกง แม้กระทั่งไซปรัสก็มี
แล้ววิธีการฟอกเงินล่ะครับ เขาทำยังไง
ก็เอาเงินที่ได้จากธุรกิจผิดกฎหมายพวกนี้ มาลงทุนในธุรกิจที่ดูถูกกฎหมายค่ะ อย่างเทคโนโลยี อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่โครงการพลังงานสีเขียว เพื่อทำให้เงินมันดูสะอาดขึ้น
อืม เป็นวิธีที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ
แล้วที่เขาเจอหลักฐานเด็ดเลยตามที่เอกสารอ้างนะคะ คือการแกะรอยธุรกรรมผ่านคริปโตเคอเรนซี
อ๋อ สกุลเงินดิจิตอล
ใช่ค่ะ มันสาวไปถึงบัญชีลับหลายบัญชีที่เชื่อมโยงโดยตรงกับบุญชูฮุน หลานชายฮุนเซนคนนี้นี่เอง
เจอตัวเลย
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีเอกสารภายในที่หลุดออกมา เปิดเผยโครงสร้างผู้ถือหุ้นที่ซับซ้อนของ คิว วัน Group ว่าหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยถูกถือผ่าน Trust ที่ตั้งอยู่ในจีนกับสวิตเซอร์แลนด์
Trust ในต่างประเทศ
ค่ะ แล้วพอสืบไปถึงผู้รับผลประโยชน์ทอดสุดท้าย ก็พบว่าใช้นามสกุลฮุน
ชัดเลยนะครับแบบนี้ ถ้าเรามองภาพรวมนะ การที่เกาหลีใต้ตัดสินใจอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของ คิว วัน Group และบริษัทในเครือ พร้อมกับเปิดชื่อสมาชิกครอบครัวฮุนเซนออกมาแบบนี้
ค่ะ
ส่งสัญญาณว่ายุคสมัยที่ตระกูลฮุนเซนสามารถควบคุมเศรษฐกิจกัมพูชา ผ่านเครือข่ายธุรกิจซับซ้อน ธนาคารเงา การลงทุนต่างๆ มานานหลายสิบปีเนี่ยกำลังจะจบลงแล้ว
อืม เป็นการสั่นคลอนครั้งใหญ่จริง
ครับ ทรัพย์สินหรูหราที่ถูกอ้างว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายนี้ อย่างวิลล่าแพงๆริมแม่น้ำหรือโรงแรม ห้า ดาวบนเกาะรง ก็โดนอายัดไปด้วย
โดนหมดเลย
ครับทำให้กลุ่มทุนต่างๆ ที่เคยใกล้ชิดอำนาจเก่าเนี่ย เกิดความปั่นป่วนอย่างหนักเลย ขาดเงินทุนหมุนเวียนที่เคยได้จากต่างประเทศ หลายรายก็เริ่มมีปัญหาสภาพคล่อง อาจจะล้มละลายตามๆกันไป
ผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะคะ
ใช่ครับ เอกสารนี้ย้ำว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบกว่า สามสิบ ปีเลย ที่กำแพงทางการเงินที่ครอบครัวฮุนเซนสร้างขึ้นมาอย่างแน่นหนาเนี่ยกำลังถูกเจาะ แล้วก็เริ่มมีรอยร้าวให้เห็นชัดเจนแล้ว
หลังจากเกาหลีใต้เปิดฉากไปแล้ว ประเทศตะวันตกอื่นๆ ก็ตามมาติดๆเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่รอช้าเลย เอกสารระบุว่าทั้งสหรัฐ สหราชอาณาจักร แล้วก็ญี่ปุ่นด้วย ออกมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินเพิ่มเติมตามมาเลย
มีการประสานงานกันด้วย
ใช่ครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลการสืบสวนกันใกล้ชิดเกี่ยวกับเส้นทางฟอกเงินที่ถูกกล่าวหาว่าผ่านกัมพูชา ผลคือภายในไม่กี่สัปดาห์ บัญชีธนาคาร กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ บริษัทบังหน้าที่ต้องสงสัยอีกหลายสิบแห่งก็โดนอายัดตามไปด้วย
โห รวดเร็วมาก
ครับ การทำธุรกรรมระหว่างประเทศ ทั้งขาเข้าขาออกกัมพูชาเนี่ย ตกอยู่ภายใต้การตรวจสอบเข้มงวดเป็นพิเศษเลย เอกสารบอกว่ามันทำให้ระบบชำระเงินระหว่างประเทศของกัมพูชา แทบจะเป็นอัมพาตไปเลยครับ
แล้วผลกระทบต่อเนื่องที่ตามมาเป็นลูกโซ่ล่ะคะ เอกสารว่ายังไงบ้าง
โอ้โห อันนี้น่ากลัวเลยครับ ตามที่เอกสารบรรยายไว้นะฮะ เริ่มจากธนาคารพาณิชย์ใหญ่ ๆ ในกัมพูชา ซึ่งหลายแห่งต้องพึ่งเงินทุนระยะสั้นจากต่างประเทศ เริ่มขาดสภาพคล่องรุนแรง
ไม่มีเงินหมุน
ครับ พอไม่มีเงินหมุน สาขาต่างๆ ก็ต้องจำกัดวงเงินถอนของลูกค้า ทีนี้พอข่าวออกไป ประชาชนก็ตื่นตระหนกสิครับ
แห่ไปถอนเงิน
ใช่เลยครับ แห่กันไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ถอนเงินสดออกมาเก็บไว้ก่อน เกิดเป็นภาพคิวยาวเหยียดอย่างที่เราเห็นในข่าว หลายตู้เงินหมดเกลี้ยงในไม่กี่ชั่วโมง
มีธนาคารปิดด้วยไหมคะ
มีครับ ธนาคารเล็กๆ บางแห่งในพนมเปญถึงกับต้องปิดชั่วคราวเลย นี่คือภาวะที่เรียกว่า Bank Run หรือการแห่ถอนเงิน ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าความเชื่อมั่นในระบบธนาคารมัน มันพังไปแล้ว
ถึงแม้ทางการจะพยายามออกมาแก้ข่าว
ใช่ครับ แม้ทั้งการทั้งรัฐบาล ธนาคารกลาง จะพยายามออกมาแถลงปลอบใจ บอกว่าเป็นแค่ปัญหาขัดข้องทางเทคนิค เดี๋ยวก็แก้ได้ แต่เอกสารนี้บอกว่า ณจุดนั้นดูเหมือนไม่มีใครเชื่อแล้ว
อืม เพราะภาพมันฟ้อง
ครับ ภาพในโซเชียลมันชัดเจน ทั้งคนต่อคิวยาว พนักงานธนาคารถูกเลิกจ้าง หรือแม้แต่ร้านค้าที่เริ่มติดป้ายรับเฉพาะเงินสด ไม่รับบัตรไม่รับโอนแล้ว มันยิ่งตอกย้ำความไม่มั่นคงเข้าไปใหญ่
แล้ววิกฤตมันลามไปภาคอื่นนอกเหนือจากธนาคารไหมคะ
ลามสิครับ ไม่ได้หยุดแค่นั้น มันลามไปสู่ภาคธุรกิจจริงด้วย บริษัทที่ต้องนำเข้าส่งออก ก็ขาดเงินทุนหมุนเวียนทำต่อไม่ได้
ห่วงโซ่อุปทานสะดุด
ครับ สินค้าขาดตลาด ราคาข้าวของจำเป็นก็พุ่งสูงขึ้น บริษัทต่างชาติหลายแห่งก็เริ่มระงับกิจการ หรือถอนการลงทุนออกไปเลย เพราะไม่มั่นใจสถานการณ์แล้ว
แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือของประเทศล่ะคะ
อันนั้นก็โดนครับ สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระหว่างประเทศต่างๆ ก็พร้อมใจกันปรับลดเรตติ้งกัมพูชา ลงไปอยู่ในระดับเสี่ยงสูงมาก ซึ่งหมายความว่าการจะไปกู้ยืมเงินจากต่างประเทศมาพยุงสถานการณ์ ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย เงินสำรองระหว่างประเทศที่มีอยู่ก็น้อย ไม่พอจะอุ้มระบบได้ครับ
แล้วผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปล่ะคะ เอกสารพูดถึงไหม
พูดถึงครับ และก็น่ากังวลด้วย คนที่มีเงินเก็บบ้าง ก็กลัวว่าเงินในธนาคารจะไม่ปลอดภัย หรืออาจจะโดนอายัด ก็รีบไปถอนเงินสดออกมาเก็บไว้กับตัวให้มากที่สุด
ค่ะ
ภาคธุรกิจจริงก็กระทบหนัก ตลาดสด โรงงาน ไซต์ก่อสร้างหลายแห่งหยุดชะงัก เพราะขาดเงินทุนหรือไม่มีคนงาน ผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี จำนวนมากล้มละลายไปเลย ผู้เขียนสรุปไว้น่าคิดนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่วิกฤตทางเทคนิค แต่มันคือการล่มสลายของระบบการเงินและเศรษฐกิจ ที่ถูกสร้างขึ้นบนฐานของปัญหาทุจริตและอาชญากรรมที่สะสมมานาน
โห ฟังดูรุนแรงมากเลยค่ะ แล้วท่าทีของจีนล่ะคะ ในฐานะที่เอ่อถูกมองว่าเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับกัมพูชามาตลอด
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจครับ เอกสารตั้งข้อสังเกตว่าจีนกลับเลือกที่จะวางตัวนิ่งเฉย ดูเหมือนจะตีตัวออกห่างจากปัญหา
นิ่งเฉย
ครับ ให้ความเห็นแค่สั้นๆ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นกิจการภายในของกัมพูชา ซึ่งผู้เขียนตีความว่าแม้แต่พันธมิตรที่เหนียวแน่นอย่างจีน ก็ดูเหมือนจะไม่อยากเข้ามาพัวพันหรือถูกลากเข้าไปในวังวนของปัญหาและมาตรการคว่ำบาตรครั้งนี้ครับ
น่าคิดนะคะ ในขณะที่เอกสารกำลังบรรยายภาพความวุ่นวายในกัมพูชา พอตัดภาพกลับมาที่ไทยเรา สถานการณ์กลับดูตรงกันข้ามเลย
ใช่ครับ เอกสารย้ำเรื่องเสถียรภาพของไทยมาก
ค่ะ ย้ำมาย้ำอีก ทั้งค่าเงินบาทที่ยังค่อนข้างนิ่ง เงินเฟ้อที่ไม่พุ่งสูงจนน่ากลัว ความเชื่อมั่นทางสังคมที่ยังดีอยู่ รัฐบาลไทยยังบริหารงบประมาณได้ ไม่ต้องพิมพ์เงินเพิ่ม หรือออกมาตรการฉุกเฉินแปลกๆ
ครับ
นอกจากนี้เนื้อหายังอ้างถึงนโยบายย่อยๆ ที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจฐานราก อย่างการที่รัฐบาลท้องถิ่นจัดสรรงบไปช่วยเกษตรกรซื้อปุ๋ย ซื้อเมล็ดพันธุ์ราคาพิเศษได้ทำให้ภาคเกษตรยังเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการรับมือของไทย คือเรื่องการจัดการแรงงานชาวกัมพูชาที่ทะลักเข้ามามากขึ้น หลังเศรษฐกิจบ้านเขามีปัญหา ตามที่เอกสารอธิบายไว้นะครับ
อ๋อค่ะ เรื่องแรงงานทะลัก
ครับ แน่นอนว่ามันก็สร้างแรงกดดันให้ตลาดแรงงานไทย มีรายงานข่าวอาชญากรรมที่เกี่ยวกับชาวกัมพูชาเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่คนไทยบางกลุ่ม
เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้ใช้มาตรการแรง
ใช่ครับ มีเสียงเรียกร้องให้ปิดพรมแดน หรือผลักดันกลับประเทศไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ รัฐบาลไทยเลือกใช้แนวทางที่เอกสารเรียกว่า การควบคุมแบบนุ่มนวลหรือ soft control
ควบคุมแบบนุ่มนวลคือยังไงคะ
คือไม่ได้ใช้ไม้แข็งอย่างเดียว แต่ผสมผสานกันระหว่างการเพิ่มความเข้มงวด ลาดตระเวนชายแดน สกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ควบคู่ไปกับการดำเนินนโยบายที่คำนึงถึงหลักมนุษยธรรม
อ๋อ เช่น
เช่น การอนุญาตให้แรงงานที่เข้ามาแล้วพำนักอาศัยและทำงานชั่วคราวได้อย่างถูกกฎหมายในบางกรณี เพื่อรอให้สถานการณ์คลี่คลาย แนวทางแบบนี้ผู้เขียนมองว่าช่วยให้ไทยรักษาความมั่นคงภายในได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงกับการเผชิญหน้าทางการทูต หรือสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านโดยไม่จำเป็นครับ
เป็นวิธีการที่รอบคอบนะคะ
ครับ เอกสารสรุปปิดท้ายเกี่ยวกับไทยไว้น่าฟังครับว่า ความสำเร็จในการประคับประคองสถานการณ์ มาจากที่ผู้มีอำนาจรับฟังเสียงประชาชน ลงมือแก้ปัญหาจริงจัง และให้ความสำคัญกับการสร้างความไว้วางใจ ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นทุนทางสังคมที่มีค่าที่สุดครับ
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ถ้าจะสรุปสั้นๆ จากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ เอกสารฉบับนี้ก็ได้นำเสนอภาพการล่มสลายทางเศรษฐกิจและการเงินในกัมพูชา
ครับ
และนำไปสู่การดำเนินการโดยเกาหลีใต้และชาติตะวันตก
ครับผม
ในทางกลับกันเอกสารเดียวกันนี้ก็ยกย่องเสถียรภาพของไทยว่าเป็นผลมาจากการบริหารจัดการที่ดีธรรมาภิบาล และนโยบายที่ตอบสนองประชาชนได้ค่อนข้างดี
ชัดเจนว่าผู้เขียนมีจุดยืนที่ค่อนข้างแข็งแกร่วต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าระบอบฮุนเซนนะครับ
ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก ก่อนจะจบวันนี้เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะคะ ที่ต่อยอดจากเนื้อหาในเอกสารนี้ แต่ไม่ได้มีคำตอบอยู่ในนั้นโดยตรง
ครับ น่าสนใจครับ
เพื่อให้เราได้นำไปขบคิดกันต่อ คือนอกจากผลกระทบทางเศรษฐกิจแบบเฉียบพลันที่เอกสารนี้เน้นย้ำแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกับระบอบที่เคยถูกมองว่ามั่นคงมานานหลายสิบปีในกัมพูชา ตามที่เอกสารนี้อ้างนะคะ มันอาจจะส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ในระยะยาวของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในภาพรวมได้อย่างไรบ้าง
อืม เป็นคำถามใหญ่ที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ
ค่ะ นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจ และคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ